พ่อจ๋าพ่อจ๋าไม่เจอพ่อจ๋าไม่เจอช่วยด้วยพ่อจ๋าไม่เจอ
ทำเหี้ย
ซ่อนเสื้อแกงไว้ข้างใน ซ่อนเสื้อแกงไว้ข้างในเวลาจะเล่นก็แค่ถอดเสื้อออกแล้วก็เป็นเสื้อแกง
ควบก่อนควบก่อน
ไปหาเดิมพันวาโลเดี๋ยวไป
ใช่อะพี่
ไม่รู้ไปขอทีละบ้านไหมล่ะ
ไปไหนวะเนี่ยไอจีไม่อยู่หรอ
ไอ้เหี้ย
ไปมึงโพสต์ทวิตดิไปมึงโพสต์ทวิตดิไป
เรียบร้อยส้มละส้มละส้มละ
ใบส้ม
พี่ก็อยาก1 2 3ให้น้องไป
ทำไมวะก็แค่ชวนคนไปเล่นเกมที่ร้านเกมเองทำไมเขาต้องให้ใบด้วย
ฮัลโหล
เฮ้ยเก่งว่ะเต้นโดยไม่มีที่อะไรเลยอ่ะ
อยู่ในใจพี่โทษที
เต้นดิบเต้นดิบ
เอ๊ะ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  มาพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง บะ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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เมื่อกี้นี่ดีขึ้นเยอะเลยนะเห็นปะไอ้ไปพูดชุบดิโคบดิทุกคนพูดเห็นนะ อันนี้ถือว่าตะกี้เนี่ยดีจัดเห็นไหมมันเริ่มรู้แล้วว่า ชุบ ยังไงเล่นยังไงโคบเพื่อนยังไงดีขึ้นเลยครับ ต้องบ่นก่อนเดี๋ยวรอบหน้าต้องบ่นอีกนะต้องบ่นอีกไม่งั้นลืมนะรอบหน้าต้องจี้ใหม่นะ หรือไม่ก็ต้องแพ้ก่อนรอบหนึ่งแล้วค่อยมาบ่นใหม่แล้วก็จะค่อยชนะ เชื่อปะ
นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็
เอ๊ะ มา อย่าไป เอ๊ะ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยครับวันนี้มางานบวชนายจุกู้นะครับผม พ่อนาคเป็นคนเลี้ยงนะครับลำวงลำนี้พ่อนาคเหมาหมดนะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
กระยาง
เบ๊ะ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 
นับร้อยนั้นตัวหอยโขงฟังลำประโดงสาวยังคงลอยคอ แม่อยากแปลงร่างเป็นปิงจริงๆ เขียวเหลืองเรืองรอง
ไอ้ติ๋วนี้เดี๋ยวกูไม่นอนเดี๋ยวไปรับมึงนะไปนอนรถกัน
นี่ ถึง11 โมงเลยนะ ต้องดีเลยนะ
อ๋อไม่เดี๋ยวกูนอนแป๊บนึงไงเฮ้ยไปเล่นเอาวีกันดีกว่าไปป่ะอยากเล่นเอาวีอ่ะ
ไปดิ
มาเด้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 
เจอกันเองป่ะเอาวีเจอกันเองป่ะ
ไอเจ็ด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 
เกมอะไรนะลุง
เจ็ดไปไหนวะไอเจ็ด
เอาวีเล่นป่ะ
ROV
ไอแจ็คไงเดี๋ยวเราตบซานิดตึงๆเราตบ
เป็นจังหวะ
กูต้องโหลดก่อนอ่ะ
ควายในยามเย็น
ขออนุญาตตบซานิดตึงๆนะครับเนี่ย
ใครวาวเนี่ย
พี่เอ๋มันแชร์ป่ะเอลกาโต้ได้ป่ะ
ได้มึงโหลดแอร์มึงโหลดแอร์เซิร์ฟเวอร์มึงโหลดแอร์เซิร์ฟเวอร์
แม่งกูซื้อการ์ด capture มาแล้วไอสัตว์
ผมมีรหัสอ่ะผมมีรหัสอ่ะ
ไม่มึงโหลดแอร์เซิร์ฟเวอร์มาได้เลยเครื่องนึงมัน
สร้างใหม่ก็ได้แจ็ค
มันแลน auto เลย
สร้างใหม่อะไรอะ
ไม่อยากไอ้นี่เดี๋ยวรูปลงเหี้ยในมือถืออะ
สร้างใหม่มันก็ไม่มีตัวละครดิ
ใช่ เดี๋ยวจำนวนโอนเงินเข้าเว็บเงินเข้ามาเหี้ยอะไรเข้ามาเหี้ยหลุดหมดไอ้สัตว์เบอร์โทรศัพท์หลุดหมด
จังหวะลั่นอะเนาะ
ต้องซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องนึงโดยที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะ ลั่นจริงไอ้เหี้ยหลุดจริงกูเคยเอามาเล่นดูแม่งต้องระวังไอ้เหี้ยว่าจะหลุดตอนไหนกูจะพับจอคือห้ามพับจอเลยอ่ะพับจอมารูปหลุดเลยอ่ะ แล้วเมียกูตั้งโปรไฟล์ไปด้วยอ่ะเดี๋ยวไอ้เหี้ยเปลี่ยนไม่ได้ด้วย พอเปลี่ยนไปบอกว่า
โปรไฟล์อะไร
รูปคู่ไง
โปรไฟล์พี่แต้วเหรอ
เออต้องรูปคู่ด้วยเดี๋ยวนี้ไม่ลงรูปคู่กันเลยนะอะไรประมาณเนี้ยก็ต้องเอามาลงไว้ในมือถือ
รอนานๆก็อาจจะ เหี้ยก๊อตกูจับได้แล้วไอเด็ก
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมพี่
เหี้ย
ผมยังไม่ทันทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ยซาวแพดมึงเนี่ย
ผมมีคนเดียวมั้งเนี่ย
เจอด้วยมันจะไม่เจอ มันวิ่งตามมาเร็วมันจะไม่เจอ
ฮะ
อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ เหี้ยเกินไปแล้วนะ เหี้ยดิ
มีอยู่อันหนึ่งที่ไม่ด่าพ่อเขาขอโทษครับขอโทษครับอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาไงเอาไงจะไปไหน
กูเห็นก่อนที่จะขายไปด้วยแต่ผมไม่เป็นไรกูถือว่าให้ไปไม่เป็นไรหรอก ขาดทุนนิดหน่อยแต่ตัวอื่นราคาขึ้นหมดเลยนะตอนรับอ่ะ25,000กูเห็นก่อนที่จะขายไปด้วยแต่ผมไม่เป็นไรกูถือว่าให้ไปไม่เป็นไรหรอก ขาดทุนนิดหน่อยแต่ตัวอื่นราคาขึ้นหมดเลยนะตอนเนี้ย ดูราคาอีกทีนึงแม่งว้าวเลยนะ
ไปปฏิบัติ
ชุบมาเล่นมุมชุบมาเล่นมุมชุบ
ชุบแล้วตะโกนนะไทย
ยิงแล้วยิงแล้ว
ผมชุบ
เล่นเลย
ผมเองผมชุบ
ดีมากน้อง
ผมชุบผมชุบผมชุบ
เล่นเลยมึงเล่นเลย
เว้นระวังหน่อยยิงเว้นหน่อยยิงเว้นหน่อย
เว้นอะไรมาได้บ้างยิงแล้ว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 
เรื่องนี้เว้นดอก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ชุบลุงแล้วชุบลุงแล้วชุบลุงแล้ว
ชุบลุงดิชุบลุงชุบลุงไปแล้วใช่
เกิดพี่เกิดพี่
เล่นแล้วนะกระสุนพี่หมดเล่นแล้วนะ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ยิงเล่นแล้วนะ ชุบซ้ายชุบซ้ายเยอะชุบซ้ายเยอะ
พี่มาดีตายป่ะพี่พี่มาดีตายป่ะ
ไม่ตายยังไม่
ตายหนึ่ง
ตายเด้งใครตายเด้งใครตาย
เนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยมึงควรเล่นก่อนน้อง ควรเล่นก่อนรอโอเคปุ๊บแล้วค่อยชุบมึงเป็นคนที่อ่านเกมดีไอ้เวท
ตายเด้งใครตายเด้งใครตายเด้ง
ผมชุบพี่มาดีอยู่ผมชุบพี่มาดีอยู่
มาดีเกิดแล้วมาดีเกิดแล้วมาดี
โอเคโอเคโอเค
อยู่เป็นดู
บอกให้ชุบมึงก็ชุบอย่างเดียวดิมึงก็ดูจังหวะไหนมึงเล่นได้ไม่มีคน ค่อยชุบอะไรประมาณนี้
แล้ว
หลังเข้าตี
เสร็จแล้ว
ชุบหน่อย ชุบอยู่ชุบเซิร์ฟ
พี่มาโหงไม่ตายใช่ป่ะพี่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเนี่ยตรงนี้มันเคลียร์แล้วไปช่วยเพื่อน
<laughs>
โอเค
ชุบชุบชุบผมชุบพี่แจ็คผมชุบพี่แจ็ค
ชุบพี่เดิร์ผมชุบพี่เดิร์ผมชุบพี่เดิร์นะอันนี้โอเคไปเยี่ยมยอดเยี่ยมน้องนี้ผ่าน
อัน โดนด่าแล้วก็
10%
สวยพี่สวย
กูเห็นมึงไม่โดนด่าแน่นอนเวท อันนี้มึงสุดละ
เกิดพี่พี่แจ็คเกิดพี่พี่แจ็คเกิดแล้วนะพี่แจ็คเกิด
มึงฆ่าเยอะ10ตัวกับตรงเนี้ยกูว่าอันเนี้ยเท
ใครตายกูมาแล้ว
สวยพี่สวยพี่โดนสวยพี่
ใครตายเด้ใครตาย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
กูครบอยู่บอยกูครบอยู่
จาก fighter เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไปดูคลิปไอ้เหี้ยเวทมาจาก fighter เป็นหมอเทวดารอบเนี้ย ไม่ฆ่าใครเลยอ่ะไม่ตีใครอ่ะวิ่งดูอย่างเดียวอ่ะ
ครับลุง
นี่เนี่ยขับเคลื่อนด้วยการด่า
ไม่จังหวะที่มึงเล่นได้ควรเล่นไว้เวทนึกภาพออกไหม ไม่ต้องไปห่วงชุบอย่างเดียวคือจังหวะที่มึงสามารถทำเกมได้ก็ทำ
เต้นอย่างที่
โดนด่าไปจุกเปล่า
เต้นอย่างที่
ที่บอกเนี่ยจังหวะที่แบบชุบอ่ะโดยที่ไม่มีใครอ่ะชุบอะไรประมาณนี้
ครับลุง
ตกลงเอาไงเนี่ย
ไอ้ลามาโลไม่ล่ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวจะอาจะ ยังไงก็ได้โอ้ยยังไงก็ได้แล้วแต่เลือกเลยครับสุดหล่อ
ไม่โหลดอ่ะเดต้องตั้งค่าอีกอะเดตั้งนานปะตั้งคงตั้งค่า
มึงก็ไปกันเลยเนี่ยตอนเนี้ย ไปทำอะไรเสร็จ
นานไหมทุกคนนานปะ เอาโปรแกรมอะไรมา เอาโปรแกรมอะไรดี อ่ะเอาโปรแกรมอะไรดี เมื่อวานเนี้ยไอ้เคียนั้นไม่ผ่านLD คืออันนี้ ดาวน์โหลด LD เอาไอ้เหี้ย ดาวน์โหลด ติดตั้งโดยเร็ว ยินยอม แต่ผมไม่มีรหัสนะมีใครให้ผมยืมได้ปะผมไม่มีรหัสนะ ยืมรหัสได้ไหม อ่ะส่งมาในเพจเลยครับส่งมาในเพจเลยเดี๋ยวผมเลือกเอาว่าเอาตัวไหน
User was moved to your channel.
ลองเลย
เอาไงพี่
เอาวี
พี่
เปิดใช้งาน LVT
ได้
ทันที
พี่ตีลุงบอกให้เข้าไอ้นี่ได้แล้ว
อ่ะกูค้าง
พี่ตีเข้าDS พี่ตีลุงบอกพี่เอสบอก
อ่ะจอกูฟ้าจอกูฟ้ากูโหลดเชียที่จอกูฟ้า ไอ้เหี้ยจอฟ้า
อะไรอ่ะคอมระดับพี่จอฟ้าได้ไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
โอ้เสื่อมจัด
ต้อง restart คอมเปิดใหม่เลยจอฟ้าเฉย
เอาไงเดี๋ยวพี่บอกก่อนเราจะได้โหลด
ไม่ละไอ้เหี้ยนั่นต้องทำไงอ่ะ Windows 11 แม่งกำจัดไอ้สัส
ไม่พี่โหลดโปรแกรมอะไรอ่ะน็อกเหรอ
ไม่ใช่น็อก LD
LD ก็ย้ายไปพวกน็อกพวกบูสแต็ก
บูก็ฟ้าเดี๋ยวลองเป็นไอ้นี่เอาแล้วกัน
ย้ายค่ายย้ายค่ายย้ายค่าย
ย้ายค่ายแป๊บนึง
ย้ายค่ายย้ายค่ายย้ายค่าย
จอฟ้าไอ้เหี้ยไปน็อกดิไอ้สัตว์ เชี่ยจอฟ้าเฉยไอ้สัตว์ โคตรงง
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เข้าข้างว่าตน